It's me Bitch Hello สวัสดีค่ะตอมปะกรค่ะนี่คือตอมกรชีวี <TV. S 1> ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเต้นด้วยคือมันเฉยมากๆเลยถึงเวลาของ Q and A Q คือเราจะให้นักผู้ชมเลยนะคะใส่แฮชแท็กอาร์ตตระกอนมานะคะแล้วก็เราจะเก็บคําถามนั้นมาตอบคาถามในคลิปนี้กันค่ะวันนี้เรามีคําถามเยอะมากไปกันเลยค่ะที่ตําชอบสีไหนที่สุดให้เราคงเป็นสีม่วงค่ะสีที่เราชอบที่สุดก็คือสีนู้เงินซีเรียนะคะแต่ต้องเป็นนู้เงินซีเรียนที่ bright ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็บางทีก็จะเป็นอ์าสีฟ้าเบบี้บลูรองมาก็จะเป็นสีชมพูแซลมอนนะคะแต่บางทีก็จะเป็นอ์าชมพูสาร์ราชโจนบอตซัมตอบด้วยสีม่วงเราเหมือนเดิมนิดหนึ่งแถมด้วยสีเหลืองมะกอนนห่อย ฉันดูเป็นเด็กอาร์ตเนื้อเนื้อเนาะชจ้าสีฟ้าค่ะโอเคง่ายก่อนเนาะพี่เพื่มใครที่สุดใน YouTube ส่วนมากเนี่ยเราจะดูยูทูบเบอร์ฝั่งต่างประเทศนะก็จะมีอ่าร์ตเชนเชนดอนสันมิเรนดาซิงมายควีนอ๋อชาเลอร์โอคุยมายควีนอีกแล้วก็คอนดีฟรานตาแต่ที่เป็นไอดอลเราก็ต้องเป็นเชนดอนสันนี่แหละค่ะสังเกตว่าเรามีอิทธิพลหลายๆอย่างมาจากเขาก็คือกอล์ฟเขาแหละค่ะเอาก็ทำไมมากอล์ฟก็ยอมรับว่ากอล์ฟสิเว้ย เขาเรียกว่าด่าอิทธิพลมาคนแบบนี้ก็จะดูอะไรแบบนี้นั่นแหละพี่อนดอมใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรคะ Sony ่ p e r i a Z5 c o m p a c t คค่ะซึ่งตอนนี้มันพังส่งเข้าศูนย์ซ่อมไปแล้วนานมากไม่ได้สักทีโ o n y ค่ะคุณต้องมาดูแลเรื่องนี้นะคะฉันเป็นแฟนคลับของคุณค่ะคือฉันใช้โ o n y มาหลายรุ่นต่อหลายรุ่นเนะคะเรื่องการบริการหลังการขายเนี่ยคุณพี่ไม่โอเคเลยค่ะในระหว่างที่ส่งซ่อมเนี่ยก็จะใช้เครื่องนี้เป็นโทรศัพท์ของ u ูนะคะซื้อจากเซเว่นแปดร้อยกว่าบาท นะอ่ะคืออะไรอัลต์โร่โฟร์กัสหน้าก็เป็นเครื่องสำรองแหละระหว่างที่ลองมันซ่อมเพราะฉะนั้นนะเนี่ยช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยอัปเดตอะไรในโซเชียลเท่าไหร่คุยที่มันโลมากค่ะมึงซ่อมเสร็จสักทีสิเว้ยมีคน follow ig กี่ัดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ8,000กว่าๆว่ค่ะกด follow ฉันเซ่เพี่อตอมเต้นเพลงมอนสเตอร์ของ EXO <ม>ให้ดูหน่อยค่ะอีนี่ท็อปคอมเมนต์เลยนะคนโชว์ติกันนุ่มนวล EXO โอ้ไม่กอดวงนี้ก็เป็นฝาแฝดกันหรอเธอที่กาต่อมันอยย่เท่าไหร่ฮะตอนนี้ที่อาดอยู่นะคะอายุ15จะมาเป็นสาวรำวงอายุ15ได้มาเป็นสาวรำวงมาใส่กับ แบบนี้สิเพลงนี่กูชอบจริงๆอายุ24ค่ะแล้วคนที่เพิ่งรู้จักเรานะคะกับยูทูบเบอร์หลายคนก็เรียกเราว่าน้องที่คนเข้าใจผิดเพราะว่าหน้าเด็กแน่แน่เลยสม,ม,มองมึงหรือเปล่าใช้กล้องอะไรถ่ายวิดีโอก่อนหน้านี้นเราใช้ c a n นอน E 5 0ีนะคะแต่ที่ถ่ายอยู่เนี่ยเราใช้ Sony A 5100ค่ะโฟกัสมันมีออโต้โฟกัสใช่ไหม <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกล้องใหม่เป็นไงล่ะลน,ะนี่โฟกัสได้ ไม่คือตัวเก่าอะออโต้โฟกัสมันพังคุณผู้ชมหลายคลิปก็เลยเห็นแบบว่าเดี๋ยวก็เบลอเดี๋ยวก็ชัดเดี๋ยวก็เบลอเดี๋ยวก็ชัดนะครับอันนี้เปลี่ยนละซื้อใหม่ละกูจนเลยทีเดียวเทียวสปอนเซอร์เข้ามาหน่อยนะคะพี่เรียนคณะอะไรเหรอคะคือชอบงานอาร์ตงานกราฟิกพีมากๆชอบพี่ด้วยข่ามเป็นคนดีเรียนจบแล้วค่ะจากคณะครุศาสตร์ตสาหกรรมและเทคโนโลยีโครงการด้านบริหารหลักสูตรเทคโนโลยีมีเดียและมีเดียอาร์ต และมีเดียทางการแพทย์สาขาวิชามีเดียอาร์ตเอกวิชวลนเอฟเฟกต์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะพี่ตอมใช้เม้ปากกาลูกอ่ะไดนแหมจะชมเลยว่ามันสกับลมาขอเช็ดก่อนเป็นรุ่นเล็กๆนะคะชื่อบ m มบูเพ n อุ๊ยเรา ทำงานวาดภาพประกอบเลือดก็ต้องมีเมาส์ปากกาใช้วาดภาพบคอมพิวเตอร์นะก็ต่อกับเอาเนี่ยต่อคอมแล้วก็ใช้ปากกาของมันเนี่ยนะเขเขียนๆไว้วาดวาดไปรุ่นในช้าเนี่ยเป็นแบมบูเพนโมเดล CTL 460นะฮะเยินมากยักมากเล็กมากๆเลยถ้าฝ่ามือเองอ่ะแต่ว่าฉันก็ทำงานมาได้หลายปีกับมันแล้วนะเออก็ยังโอเคอยู่แต่นี่จะภาพเยินไปป่ะสปอนเซอร์เข้าหน่อยค่ะ ขอ DIY ดิงไลท์ได้ไ <c oughs> <f sitzt> <seule> หมคะฮ่าฮ่ชอบความ DIY ของทั้งหมดทั้งมวลของพี่มวกหลายคนสงสัยนะคะว่าดิงไลท์คืออะไรดิงไลท์ก็คือไฟที่เอาไว้ส่องหน้าเราตอนใช้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนั่นแหละค่ะเป็นไฟกลมๆนะฮะส่วน DIY ของเราคือฉันนี่นะคะเป็นเรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์ DIY นะคะไม่มีงบพอที่จะไปซื้อไอ้ดิงไลท์ของจริงใหญ่ๆนั่นนะคะเราก็ทําการ DIY สร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองแกเดี๋ยวจะให้ดูคือตอนนี้มัน ทังไปแล้วแต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะนี่คือลิงไลท์ของเราเกิด <g ül> จากอะไรคะนี่คืออะไรคะแย่ <Yeah> มากอันนี้คือขาตั้งนะคะเริ่มจากข้างล่างนะขาตั้งเนี่ยมาจากขาตั้งต้นคริสต์มาสก้านมาเนี่ยมาจากอ่ามาจากไม้เซลฟี่ยืดหดได้นะต่อกันไฟเนี่ยที่เป็นเส้นๆเ,เนี่ยเขาเรียกว่าไฟ LED ซื้อมาตอนนั้นประมาณ800กว่าบาทเอามาต่อแล้วก็ม้นมวนๆกันอย่างเงี้ยนะคะใส่ในใส่ในตัวน,นี้ใช้ถาดแล้วก็ข้างหลังนี่ก็เป็นไฟแบท ไม้แบบตัดมาแปะก,กับตรงนี้เพื่อให้มันต่อกับอันนี้ได้แต่ตอนนี้มันหักแล้วนะแล้วก็เทปเทปเทปไปแปะแปะแปะไม่ละค่ะเราแปะกระจกเพราะว่าอ่ากล้องเก่าที่เราใช้เนี่ยมันไม่มีจอข้างหน้าเราก็ต้องแปะไว้เพื่อให้มันแบบว่าส่องจากข้างหลังเห็นได้ว่าเอ้ยนี่คืออัดอยู่นะอะไรเงี้ยรวมๆก็ประมาณพันนิดๆนะถ้าจะไปซื้อตัวดิงไรของจริงเนี่ยก็จะประมาณหลายพันอยู่แหละยังไม่มีงบนะขอสปอนเซอร์ด้วยค่ะแต่ก็ตัวนี้ก็ทำให้ทำให้ฉันเนี่ยมาถึงสองแสนซับไลค์เบอร์ได้ขอบคุณด้วยนะครับ คือสองหน้าปุ๊บเห็นไหมเห็นไหมอะไรเกิดขึ้นเปิดไฟอุ๊ยข่าวขึ้นมาเลยอ่ะก็เอาไว้อย่างนี้เอาไว้อย่างนี้แต่ว่าเอาไว้ข้างหลังกล้องอ่ะก็จะเห็นแบบกลมๆในดวงตาเห็นไหมฮะเออก็นจะเป็นลิงไล้์ถานนั้ไไนก็ใช้สิ่งนี้นี่คืออะไรนี่คือหมวกงอบเนี่ยฮะกับปลอดไฟก็โง่งๆนึงมีขวดพลาสติกที่ตัดขวดแล้วใส่ให้แม่มันแบบไม่โดนไม่โดนหมวกนะฮะแล้วก็ชุดใส่ไฟนี่ดูความต่าง เห็นไหมทำมาสองสามชุดนะก็ได้แล้วอ่ะเป็นยูทูบเบอร์ไม่เง wow, bueno> ี้ยวเลยค่ะพี่หายใจทไหนครับผู้เดียวมากคือมันเป็นปัญหาของฉันเว้ยฉันจะแบบจะเป็นคนที่พูดอะไรอะไรโดยไม่คิดเพราะงั้นเนี่ยคำแล้วหนักคำก็เอาไหลอลงมาฉาบๆเราไม่รู้ว่าเราพูดอะไรแบบไปแต่ว่าเฮ้ยมันก็เอ้ยมันก็มัค่อยดีหรือว่ามันก็มันก็เสกก็ไม่รู้แต่ว่าบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจนะฮะแต่ก็ขอโทษแล้วยกัน โอเควันนี้พอละถ้าอยากจะมีคำถามใดๆก็ใส่แฮชแท็กอาร์ตจัมกรนพร้อมกับคำถามนะฮะที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือที่ Twitter ใน Twitter รฉันจะดูง่ายกว่าแกเพราะนั้นก็ไป Twitter เถอะนะขอร้องอ๋อแล้วก็ขอบคุณสำหรับ200,000 Subscribe ด้วยนะคะกราบ thank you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  สาบานว่าพยายามจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอกันบ่อยๆนะคะบางทีอาจจะเป็นแบบว่าอัพคลิปทุกวันเลยดีไหมจะจะเวิร์กป็วนวะกูจะทำงานหากินยังไงเนี่ย อย่าลืมกดถูกใจนะฮะแล้วก็กด subscribe, s ั b ส c r ร b e กดตั้มซับได้ค่ะตอนนี้ไปละ้วเจะกันใหม่ซีเ you l เตอร์บายยังไม่ไปใช่ไหมอยากดูต่อใช่ไหมได้เดี๋ยวมีเกมมาให้เล่นทุกคนในระหว่างที่ทุกคนกำลังดูคลิปนี้ผ่านๆน,นะคะเราก็ได้ซ่อนสัญลักษณ์ต่างๆไว้ดังนี้ค่ะ ลองหาดูนะคะว่าสัญลักษณ์เหล่านี้นยอยู่ตรงไหนบ้างในคลิปนี้นะคะไปละไปจริงๆละบ๊ายบายเดินตั้งนนแต่ตอนตื่นนอนกันเลยค่ะ <c oughs> อ๊ะบ่ายโมงคึ่งอรุณสวัสดิ์ทุกคนเราไม่อยากตื่นจากฝันดีๆแบบนี้เลย